หอยน้อย
เกล็ดหอยเกล็ดหอยเล็กค่ะอันนี้
เกล็ดหอยเล็ก
เกล็ดหอยเล็ก
มันจะมีเกล็ดหอยเล็กเกล็ดหอยใหญ่
อ่ะเด็ดขึ้นมาสิ
อันนี้เกล็ดหอยใหญ่ใช่ไหมคะ
เกล็ดหอยใหญ่เอามา
หอยเล็ก
เกล็ดหอยใหญ่
อันนี้เกล็ดหอยใหญ่ แต่ว่าถ้าใหญ่มันใหญ่ๆกว่านี้นะคะ
อันนี้มันยังต้นเล็กอยู่ไหมคะ
อ่าแล้วทีนี้เราหาเกล็ดหอยกีจีน อาจารย์ดอกรักออกกอไก่กับจอจานไม่ถูกนะ
เกล็ดหอยจีนจะออกดอกสีเหลือง
อันนี้ลองลองจุดสังเกตของเขาอ่ะถือไว้ลูกถ้าถ้าเป็นเกล็ดหอยเล็กเนี่ย มันจะเป็นสามอย่างแล้วก็มีรูปหัวใจชนกันเห็นไหมมันจะชนกัน
หัวใจชน
ใช่ชนกัน
อันนี้เกล็ดหอยเล็ก
รูปหัวใจอ่ะ
เป็นสามใบหัวใจ
ใช่ค่ะ mini heart มันจะชนกัน
อ๋อ นี่เกล็ดหอยจีนเจอแล้ว
อันนี้อันนี้หอยจีน
เกล็ดหอยจีนจะ
มันจะคล้ายๆดอก
อ๋อเกล็ดหอยจีนจะคล้าย
สามแฉก
นี่สามแฉ
เอามาชนกันคนละแบบเลย
ชนกันอันนี้
แต่ว่าคนละแบบ
คนละแบบ
เกล็ดหอยจีนกับเกล็ดหอยเล็ก
หัวใจ หัวใจสีอันชน
มันจะคล้ายๆผักแว่น
อันนี้อันนี้หอยใหญ่เกล็ดหอยใหญ่ แต่ว่าจริง ๆ มันจะใหญ่กว่านี้นะ
มันมีหลายหอยจังเลยแล้วคะอาจารย์
มันจะมีก้องก้อยลอดคอนอีกคือคือเกล็ดหอยเทศ
อันนี้อะไรคะอาจารย์
อันนี้อันนี้หูปลาช่อนค่ะ
หูปลาช่อน
ๆอะไรนะครับ
หูปลา
หูปลาช่อน
ปลาช่อน
ขยะดอกขาวเลยอ่ะ
ขายาดอก
ปลาช่อน
ขายาขายา
ดอกคล้ายยาดอกขาวเลยนะคะ แต่ว่าใบไม่เหมือน
แต่ยาดอกเขาคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
มันจะต่างกันตรงที่ว่า
หญ้าดอกขาวไม่มีขน
ใบ
หูปลาช่อนมันจะมีใบที่เป็นเหมือนกับเป็น
ขน ขน
ขนขนแยกออกมา
เหมือนเหงือกปลาหมอ
บ้านเราเขาเรียกว่าผักลินปี
ผักลิ้นอ๋อ
กินได้นะ
ได้
กินได้ กินกินเป็นกระป่น
ผักอะไรนะครับ
ผัก
ผักลิ้นปี
ลิ้นปี
ลิ้นปี
ผักลิ้นปี่
จ้ะ
หรือหูปลาช่อนนะคะ
อันนี้ก็คือลูกใต้ใบลูกต้นเล็กนะย้อมดู
มันจะขม
จะขม
ลูกใต้ใบจะขม
อันนี้หญ้าแพรกโอ้ยอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยมีครบทุกอย่าง
หญ้าแพรก
หญ้าแพรก
อันนี้ก็คือ
หญ้าแห้วหมู
อันนี้
หญ้าปากควาย
ได้สิบข้อแล้วค่ะ
ไอ้นี่ดอกดอกไอ้สีม่วงๆเล็กๆเนี่ย
เนี่ยค่ะ
คืออะไร
นี่นี่อันนี้
อันนี้อันนี้ไม่รู้จักเท่าไหร่ค่ะมันต้นอะไรไม่รู้
นั่นนะคะอันนั้นคืออะไร
สวยดีเนาะ
น่ารักจัง
ไม่ไม่แน่ใจ
ค่ะ
ใบ
มีหญ้าอย่างนี้.